สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาดามฟ็อกกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ฟีโรโมนฮอร์โมนเหวี่ยงรัก ขอเสนอเป็นตอนที่ ห้าสิบห้า ที่มีชื่อตอนว่า มาดามคนใหม่ เอ๊ะ ท่านชายคาเดียนลีจะมีมาดามคนใหม่เหรอครับเนี่ย โปรดติดตาม รับฟังได้ในตอนนี้ที่กำลังจะอ่านให้ฟังต่อไปจากนี้ครับ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายใหม่ๆให้ได้ฟังก่อนใครด้วยนะครับแรกๆตอนที่ถูกเรียกว่าไอ้แสบ ฟอกไม่ค่อยชอบใจเอาซะเลย เพราะมันฟังดูเหมือนเขาเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโต เหมือนเป็นตัวป่วนคอยสร้างปัญหาให้กับอีกฝ่ายไม่หยุดหย่อน เหมือนไอ้ตัววุ่นวายที่โผล่เข้าไปในชีวิตของใครบางคนแล้วทำให้เกิดแต่ความน่ารำคาญใจเขามักโกรธทุกครั้งที่ได้ยินคำคำนี้ แต่แล้วเมื่อผ่านอะไรมามากมาย นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าดีใจที่ได้ยินคำคำนี้ ตอนนี้พอถูกเรียกว่าไอ้แสบ มันดีใจสุดๆไปเลย รู้สึกอยากเป็นเด็กที่ไม่รู้จักโตอยากเป็นตัวป่วนของใครบางคน อยากคอยสร้างปัญหาให้ใครบางคนไม่หยุดหย่อน อยากอยู่ใกล้ๆ ไม่ยอมห่าง เหมือนตอนนี้ มาถึงตอนนี้ก็คงต้องยอมรับความจริงแล้วว่า ในโลกใบนี้มีเพียงคาเดียนลีคนเดียวเท่านั้นที่ฟ็อกยอมให้ขึ้นคร่อมได้ใบหน้าที่แสนอบอุ่น กับสายตาที่แสนห่วงใย ช่างแตกต่างกับจังหวะรักที่แสนอำมหิตโดยสิ้นเชิง เจ็บจนเหมือนจะขาดใจ แต่ก็ยังเรียกหาแต่ชื่อของเขา คาเดียนลี แกมันบ้าไปแล้ว จะดื้ออีกไหม ฟอกสายหน้าไปมาจนคาเดียนต้องเอื้อมมือมาจับแก้มเขาเอาไว้ให้หยุดสาย รู้ดีว่าเด็กดื้ออย่างฟอกจะรับปากก็เฉพาะในตอนนี้ พอส่างเมาก็คงลืมไปแล้ว แต่เด็กดื้อถ้าไม่ดื้อก็ไม่น่ารัก ที่คิดอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะ เขาเป็นพวกสายเอ็ม ที่ชอบความเจ็บปวดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ ข่าวการถูกโกคิงดัมถอดถอนหุ้นออกจากบริษัทโดยไม่บอกเหตุผล สร้างความเสียหายไม่น้อยให้กับโรแนน ทุกครั้งที่นักข่าวขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุผลของการถูก ถอดถอนหุ้นของโรแนนออกจากทีโกก็มักจะได้รับคำตอบว่า คุณโรแนนจะเป็นผู้ที่ให้คำตอบที่ดีที่สุดครับ คำคำนี้จะออกมาจากปากของท่านชายคาเดียนเสมอ นักข่าวจะคิดยังไง กับการที่ให้คำตอบแบบนี้ ก็มันเท่ากับว่า เป็นเพราะอีกฝ่ายที่ทำความผิดอะไรไว้ ถึงต้องถูกถอดถอนหุ้นไงล่ะ จากนั้นสื่อต่างๆจึงได้พุ่งเป้าไปที่ผู้ที่เป็นต้นเหตุของการถูกถอดถอนหุ้นในทันที ทำเอาตอนนี้โรแนนเองถูกเล่นงานอย่างหนักจากสื่อสังคม วงการธุรกิจจนไม่กล้าออกไปไหน ส่วนต้นตอที่แท้จริงของเรื่องก็ยังคง นอนจมกองผ้าห่มนวม สูดดมกลิ่นฟีโรโมนอย่างมีความสุข ทิ้งขี้ไว้ให้สามีไปตามเช็ดได้อย่างงดงาม ก็อย่างว่าแหละ ก็คนมันสวย นิกอ่านข่าวจากนิตยสารรายวันของวงการธุรกิจที่พาดหัวข่าว เกี่ยวกับเรื่องที่มันกำลังดังอยู่ในขณะนี้จบแล้ว ก็ต้องถอนหายใจยาวออกมาเป็นขบวน ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะจบได้สวย แต่สำหรับเขาแล้ว มัน ก็ยังนึกขัดใจอยู่ไม่หาย จริงอยู่ที่ฟ็อกเป็นผู้เกือบเสียหาย แต่แล้วยังไงล่ะ มันลนหาที่เองแท้ๆ ส่วนผู้ที่เสียหายอย่างแท้จริง นั้นจะเป็นใครกันล่ะ ท่านชายนู่น จนป่านนี้ มันก็ยังคงไม่โผล่หน้ามาเลย ว่าแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดโทรหาเพื่อนสนิททันที ไอ้ฟอก มึงมาขี้รี่ขี้ราด แล้วเมื่อไหร่จะลุกขึ้นมาเช็ดเองสักทีฮะ ปล่อยให้คนอื่นมาคอยตามเช็ดอยู่อย่างเงี้ย มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ อืม ว่าอะไรนะ ฟอกไอจนแทบจะกระอักเลือด เสียงของเขายังอู้อี้ เหมือนอยู่ใต้ผ้าห่ม น้ำเสียงยังคงแผ่วเบา ยังไม่เป็นปกติ เสียงพูดยังคงสลับกับเสียงไออยู่ตลอดเวลา พอได้ยินอย่างนี้แล้ว ถึงทำให้นิกเริ่มใจเย็นลงมาบ้าง ฟ็อกคือผู้ที่มีพลังวิเศษ สามารถทำให้คนรอบข้างใจอ่อนยอมแพ้ให้กับเขาได้อย่างง่ายดายจนน่าหมั่นไส้ มันคงเป็น เรื่องจริงอยู่เสมอ เพราะจะว่าไปตั้งแต่ฟ็อกรู้จักกับท่านชายมา ก็ไม่สบายบ่อยมาก ฮอร์โมนเหวี่ยงอยู่ด้วย เฮ้ย ยังไม่สบายอยู่อีกเหรอ อืม ดีขึ้นแล้ว <coughs> เหลือแค่ไอ <coughs> เย็นนี้เราจะไปเยี่ยมนะ จู่ๆเสียงสดใสของไมค์ก็ดังแทรกขึ้นมา ราวกับได้ยินว่านิกคุยกับใครยังไงอย่างนั้น ไม่เป็นไรหรอกไมค์ พรุ่งนี้เราจะไปทำงานแล้ว จริงเหรอ สัญญานะ อืม สัญญาสิ งั้นแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย มาแยกโทรศัพท์ออกไปกดวางสายเรียบร้อย แล้วยื่นกลับคืนไปให้ พร้อมกับฉีกยิ้มกว้างอย่างภูมิใจ เป็นการตัดบทไม่ให้นิกอารมณ์เสียใส่ฟอกอีก คนที่ไม่เคยถูกโจมตี ผังเมืองฝ่ายในอย่างนิก ไม่มีวันเข้าใจความเจ็บปวด หลังจากการกรำศึกมาแล้วทั้งคืนหรอกนะ ไมค์นึกในใจภายใต้ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนั้น เสียงฝีเท้าที่ก้าวหน้าอย่างฉับไวดังขึ้นมาในตอนสายของวัน ในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจทำงานกันอย่างขมักเขม้น ก็ต่างพากันพร้อมใจกันเงยหน้าขึ้นมองไปตามเสียงนั้นทันที ภาพที่เห็นคือมาดามฟอกลีเดินเข้ามาในพื้นที่การทำงานในเวลาเกือบ สิบเอ็ดโมง จริงอยู่ที่ว่าคนที่เป็นถึงผู้บริหารจะเข้างานในเวลาไหนก็ได้ ตามแต่จะเห็นสมควร แต่ผู้บริหารอย่างคาเดียลีก็ไม่เคยทำอย่างนั้น จะมีก็แต่มาดามของเขาที่ชื่อฟอกลีนี่แหละ ที่ทำอยู่เป็นประจำ การดำรงตำแหน่งมาดามว่ายากสำหรับคนอื่นแล้ว สำหรับฟอกมันยากกว่าคนอื่นเป็นหลายร้อยเท่า แต่เอ๊ะ หรือจะไม่ยาก สมศักดิ์ที่เดินตามหลังมาดามของเขามา ต้องคอยปราบปรามสายตาของผู้คนที่มองมาที่ฟอกด้วยใบหน้าดุ ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องทำงาน ในขณะที่เดินเข้ามาในห้องทำงานก็พบว่าคาเดียนไม่ได้อยู่ในนี้ เห็นก็แต่ชาญที่เข้ามาหยิบเอาแฟ้มเอกสารสำคัญ แล้วกำลังจะออกไป พอเห็นฟอกเขาก็โค้งคำนับให้ทันที เขาไปไหนแล้วครับ ท่านประชุมครับ ฟอกพยักหน้ารับรู้ก่อนจะเลื่อนเก้าอี้เพื่อที่จะนั่งลงที่เก้าอี้ของตัวเอง แต่แล้วใบหน้าของไอ้จิ้งจอกก็ต้องแดงเห่อขึ้นมา เมื่อสังเกตเห็นเบาะนุ่มถึงสามชั้น วางอยู่บนเก้าอี้ พร้อมกับที่พิงหลัง เขากลืนน้ำลายดังเฮือก เพราะรู้ว่าอีกคนต้องสั่งให้ชาญเอามาวางไว้ให้ เมื่อรู้ว่าเขาจะเข้ามา ยิ่งคิดว่าตัวเองไม่ใช่คุณหนูไฮโซที่แสนบอบบาง น่าทนุถนอม ควรค่าแก่การปกป้องดูแลแล้ว ก็รู้สึกอายจนบอกไม่ถูก ผู้ชายตัวโตๆ เขาดูแลกันอย่างเงี้ยเหรอวะ ผมจะบอกท่านชายให้นะครับ ว่ามาดามเข้ามาแล้ว ฟอกสะดุ้งเล็กน้อย เพราะมัวแต่คิดเลื่อนลอยไปไกล ก่อนจะตอบออกไปว่า ไม่เป็นไร บอกให้เขาตามสบายเถอะครับ ชาญโค้งคำนับให้อีกครั้งก่อนที่เขาจะออกไป หลังจากที่โรแนนถูกถอดถอนหุ้นออกจากบริษัท คาเดียนก็ต้อนรับผู้ร่วมหุ้นรายใหม่เข้ามาทันที อย่างว่าแหละ บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างทีโก ในเครือของบริษัทโกคิงดอม มีเหรอ ที่จะไม่มีใครต้องการ เรียงหน้ากันเข้ามาขอร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วย ถ้าชาญเป็นเหมือนมือขวาของท่านชาย สมศักดิ์เองก็เป็นเหมือนมือขวาของมาดามที่คอยรายงานทุกเรื่องราวในบริษัทในระหว่างที่เขาพักรักษาตัวอยู่บนเตียง ก่อนจะออกมาคาเดียนเพิ่งสั่งให้คนเข้าไปเปลี่ยนเตียงนอนใหม่ทั้งชุด ทั้งของเขาและของเจ้าแสบ เฮ้ย ก็ใครใช้ให้รุนแรงขนาดนั้นเล่า เขาเองก็มัวแต่จัดการเรื่องที่บ้านกว่าจะได้ออกมา แต่ใครเลยจะรู้ เพราะทุกคนคงคิดว่ามาดามของท่านชายเป็นโรคขี้เกียจทำงานตัวเป็นขนอยู่แล้ว ฮะ ไม่สนซะหน่อย ช่างเถอะ ในขณะที่ความคิดล่องลอยไปไกล ระลอกที่สอง เสียงโทรศัพท์ของฟอกก็ดังขึ้น ตกใจจนเกือบจะปาทิ้งไปซะแล้ว มองเห็นชื่อของคนที่โทรเข้ามาก็ทำให้ขมวดคิ้วมุ่น จ้องหน้าจออยู่พักใหญ่ ก่อนจะกดรับ สามีโทรมา ใครมาเปลี่ยนชื่อในโทรศัพท์วะ นี่คือความคิดของฟอกในขณะที่จ้องโทรศัพท์ หืม อีกเดี๋ยวจะให้ชาญไปรับมากินข้าวนะ จะแนะนำให้รู้จักกับผู้ถือหุ้นรายใหม่ของทีโก เตรียมตัวด้วยล่ะ เดเดี๋ยว เดี๋ยว พูดจบก็ตัดสายฉับพลันทันใด ฟอกถอนหายใจออกมา พร้อมกับก้มหน้าเอาหัวโขกกับโต๊ะทำงานเบาๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้น พรวดพลาดพิงหลังลงกับเก้าอี้กระทันหัน ด้วยความเจ็บแปลบที่บั้นเอวและช่วงล่างทั้งแถบ เลยเผลอร้องอากออกมาเสียงดังลั่นห้องเลยทีเดียว ผู้ถือหุ้นรายใหม่ จัดได้ว่าหล่อครบเครื่อง แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า บริษัทนี้พิจารณาจากผลงานหรือว่าหน้าตากันแน่ จะร่วมหุ้นกับใครแต่ละคน จำเป็นต้องหล่อขนาดนี้ไหม สังเกตได้จากเพื่อนๆในกลุ่มของสามีเขาแต่ละคน นึกว่าเป็นดารามารวมตัวกันในงานประกาศรางวัลสุวรรณหงส์ ฟอกถึงกับนั่งตัวเกร็ง ไม่ใช่เพราะตะลึงงันในความหล่อขนาดนั้นหรอกน่า แต่มันมีเหตุผลอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง ปวดหลังมากเลยในตอนนี้ และ สอง หมอนี่หน้านิ่งมาก ก็เขาแพ้คนหน้านิ่งแบบนี้นี่นา ผู้ถือหุ้นรายใหม่คนนี้ชื่อคุณคังแทวู เป็นเชื้อชาติเกาหลี สัญชาติเกาหลี คาเดียนตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะทีโกกำลังจะขยายตัวไปดำเนินธุรกิจที่เกาหลี ในนามของเคโก ในกลางเดือนมกรานี้พอดี ซึ่งเป็นผลดีต่อธุรกิจของเขามาก และคนคนนี้ว่ากันว่าเขาเองก็ไม่ร่วมหุ้นกับใครง่ายๆเหมือนกัน คาเดียนรู้สึกว่าพูดคุยกับผู้ร่วมหุ้นคนนี้ถูกคอเป็นพิเศษ เพราะมีทัศนคติที่คล้ายกันในหลายเรื่อง และสามารถพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องงานได้อย่างไม่ต้องเสแสร้งพูดเรื่องอื่นมาแทรกให้เมื่อยสมอง แต่ไอ้คนฟังอย่างฟอก ชักจะเริ่มปวดสมอง สองขมับซะแล้วสิ เขานั่งเอื่อยลงมาเรื่อยๆ เพราะท่านชายเหลือบมอง มองเขาทีก็ยืดตัวตรงที พอมองทีก็ยืดตัวตรงขึ้นมาอีกที แสบเชี่ย <coughs> พอถูก เชี่ย กระโดดกระเด็นเข้าหน้าไปจังๆ คาเดียนจึงเผยยิ้มหล่อออกมา ฉากกั้นของเขา พังทลายลงทันใด มาดความเป็นผู้นำและนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงสูง และบลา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 ของเขาก็หายวับไปกับตาเลย เป็นอะไร หืม ปวด หลัง ยิ่งได้ยินน้ำเสียงออดอ้อนเหมือนเด็กขอตังไปซื้อไอติมของฟ็อก ใจของเขาก็ยิ่งละลายลงไปเดี๋ยวนั้น คำว่าท่านชาย มักมีข้อยกเว้นสำหรับฟ็อกเสมอ ก็ยังคงเป็นเรื่องจริงอยู่เหมือนเดิม แล้ว อยากยืดเส้นยืดสายหน่อยได้ไหม ไปสิ ฟ็อกพูดเสียงเบาเหมือนแมว แมวเหมียวตัวเล็กๆพอได้รับอนุญาตให้ออกไปจากตรงนี้ได้ ก็ยิ้มกว้างทำท่า yes ออกมาเบาๆ แล้วขอตัวออกไปอย่างไม่ลังเล คาเดียนมองตามร่างแกร่ง อย่างเคร่งเครียดแสดงออกว่าห่วง และหวง จนคนที่นั่งอยู่ตรงข้ามก็ถึงกับมองตาม ความรักเป็นจุดอ่อนของนักธุรกิจ น้ำเสียงบ่งบอกว่าขุ่นเคืองแต่แววตากับสีหน้ากลับไม่ใช่แบบนั้น ภาษาของคนที่คิดอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาตรงๆ ตามประสาคนพูดน้อยเหมือนกัน ย่อมจะเข้าใจกันดี แล้วแต่คุณจะคิด แต่สำหรับผม ความรักมันขับเคลื่อนชีวิตผม ผมมองเห็นแต่ผลเสียที่คุณจะได้รับ ผมก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าผมก็ยินดี แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น นอกจากเสียใจแล้ว ผมจะไม่ยอมเสียอะไร นอกจากนั้นไปอีกแน่นอน <laughs> ถ้าวันไหนคุณขาดแรงขับเคลื่อนนี้ไป แล้วจะเดินต่อไปได้ยังไง ผมมีแรงขับเคลื่อนจากหลายทาง เพียงแต่ตอนนี้ เขาคือแรงขับเคลื่อนของผม ทั้งคู่ยิ้มมุมปากให้แก่กัน คงคุยกันเข้าใจกันแล้ว แต่คนที่มาได้ยินทีหลัง นี่ก็ยังงงอยู่เลย มีแรงขับเคลื่อนหลายทาง มันหมายความว่าไงของมันวะ มีเมียหลายคนเหรอวะ แหม ไอ้คาเดียน วอนซะแล้ว มาเร็วกว่าที่คิดนะเนี่ย ไปไหนมา ฟอกยืนเท้าสะเอว บ่งบอกให้อีกฝ่ายรู้ว่าที่มึงพูดเมื่อกี้นี้ กูได้ยินนะเว้ย คาเดียนรู้ด้วยความฉลาดของตัวเองว่าสีหน้าอย่างนั้นหมายถึงอะไร แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไปอย่างนั้น แล้วก็หันกลับไปพูดคุยเกี่ยวกับหลักวิชาการขั้นสูงกับคังแทวูต่อโดยไม่สนใจเขาอีก คังแทวูแอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าคนที่เขาบอกว่าเป็นมาดามของท่านชายจะโวยวายอาละวาดขึ้นมาตอนไหน แต่แล้วก็เปล่าเลย ฟอกกลับเข้ามาพร้อมกับไอศครีมรสมะนาวสองกล่อง นั่งกินอย่างอารมณ์ดีและก็ไม่บ่นอีกเลย จนจบการสนทนา ยอมรับเหมือนกันว่าท่านชายคาเดียนคุยถูกคอเหมือนกัน หายากที่จะมีใครมีทัศนคติเกี่ยวกับการทำงานที่เหมือนกันกับเขา ยินดีที่คุณคังตัดสินใจร่วมหุ้นกับทางเรา ผมก็เช่นกันครับ หวังว่าคุณจะไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับ คาเดียนใบหน้ากระตุกวูบ ไม่คิดว่าคนคนนี้จะเหมือนกับเขาได้ขนาดนี้ เขามีใบหน้ายิ้มแต่แววตาไม่ยิ้มตอบ เพราะรู้ความหมายของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีว่าหมายถึงเรื่องที่คุยกันก่อนหน้านี้คำพูดแบบนี้เขาเองก็เคยใช้กับคนอื่น คิดไม่ถึงว่าจะได้ยินมันกลับมาใช้กับตัวเอง ฟอกขมวดคิ้วเข้าหากันทันทีที่ได้ยินคำพูดแบบนั้น ถ้าจะพูดกระแทกเขา เขาก็คงสวนออกไปทันที แต่นี่เป็นคาเดียนไง ถึงได้ยังนิ่งอยู่ได้ อีหน้านิ่งนี่ ว่ากูได้ แต่อย่าว่าผัวกูดิ รู้สึกขัดใจชะมัดเลย คาเดียนไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ทีโกก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังครับ ถ้าไม่หวังมากจนเกินไป หลายคนที่เข้ามาร่วมหุ้นกับเรา เพราะมั่นใจในตัวเรากันทั้งนั้น หวังว่าคุณคังเองก็คงคิดอย่างนั้น ก่อนที่จะตัดสินใจมา ทางเราจะเป็นผู้ร่วมหุ้นที่ดีกับคุณ ตราบใดที่ทางคุณยังเป็นผู้ร่วมหุ้นที่ดีกับทางเราเช่นกันครับ คาเรนอมยิ้มมุมปากก่อนจะยื่นมือออกไปค้างไว้ เพื่อรอจับมือกับคังแทวู อีกฝ่ายก็ถึงกับนิ่งค้างไปหลายวิ ก่อนจะยื่นมือออกมาเช่นกัน รู้สึกว่าดูถูกสมองของเด็กคนนี้ไม่ได้ซะแล้วสิ ตอนแรกคิดว่าปูนิ่ม ที่ไหนได้ กลับเป็นกุ้งก้ามกามซะได้ กัดเจ็บไม่หยอก มาดามฟอกลี มาดามของท่านชาย นี่ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยจบตอนที่ ห้าสิบห้า ลงไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ยังไงยังไง ไอ้แสบก็ยังเป็นไอ้แสบอยู่วันยังค่ำนะครับ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วล่ะครับ ว่าคำว่ามาดามคนใหม่ แปลว่าอะไรกันแน่ ที่แท้ก็คือ มาดามฟ็อกจะไม่โวยวายอีกแล้วจริงๆหรอ โปรดติดตาม รับฟัง ฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรัก ในตอนถัดไป ในวันถัดไปนะครับ เรามาลุ้นกันต่อ ว่าจะมีอะไรสนุกสนุก หรือมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของมาดามฟ็อกของเราอีกนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ให้ได้ฟังก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ